จริงอยู่ เดิมทีเดียวก็คิดว่าจะฆ่าซะ แต่เมื่อมาถึงเขาเจ้าประจัน ก็พอดีมีควันมืดขึ้นมาเป็นอัศจรรย์ มีเทพเจ้าเขาพระจันทร์ เข้ามาประคองสองกษัตริย์ใส่พระหัตถ์ขึ้นท้องฟ้า แล้วก็ส่งมาถึงยังกรุงลังกา แล้วก็ตัดให้ สองเรารักใคร่เป็นไมตรีกัน ชาวกรุงก็เลยพร้อมใจกันอภิเษก ถ้าพระองค์สงสัย ก็มาดูที่ตราราหู ซึ่งเป็นของคู่นครและก็ประทับมาด้วย ศรีสุวรรณฟังทูต ไม่ทราบว่าพูดอะไร เพราะทุกอย่าง มันก็เห็นเป็นเช่นนั้น จึงพูดว่า เอาละ ถ้าจะจริงอย่างเจ้าว่าแล้ว เราจะไปเฝ้าพระพี่ของเรา ถ้าหากว่าเราไม่ได้เฝ้าก็หมายความพวกท่านพูดปดใช้ไม่ได้ เราจะยกทัพรบเอาให้ได้ ฉะนั้นท่านจงรีบไปบอกพระพี่ของเราให้ทราบโดยด่วน ทูตฝรั่งเห็นเช่นนั้น ก็หมดประตูที่จะเถียง ก็จึงจำใจต้องรีบเข้าไปเล่าแจ้งแถลงไขให้สองพี่น้อง ยุพาวกาและสุราลีวันรับทราบ แล้วก็รีบนำความไปกราบทูลพระองค์พระอภัยมณีทรงทราบ เมื่อได้สดับฟังดังนั้นพระอภัยมณีก็เต้นเหยง ดีละ แต่ยังก็เห็นจะขาดญาติกันทันที ตัดแล้วหันไปทางนางละเวงวันลาเจ้ายังไงก็ว่ามาเถอะ นางละเวงวันลา ไม่ค่อยจะไว้ใจสินสมุทร เพราะ มุทะลุดุดัน ก็เกรงว่าจะต้องมาตีเอาเมืองซะก่อนที่จะตกลงกันได้ จึงพูดไปทำนองเห็นใจว่า อันจะฆ่าตีพี่น้องกันนั้น หม่อมฉันไม่ต้องการ ขอเชิญพระพี่เสด็จขึ้นประทับที่พระปรา ให้มาพบปะพูดจากันให้รู้เรื่องซะก่อน โถทูลหัวของพี่ น้องช่างดีต่อพี่เหลือเกิน โอบอ้อมอารี พอรักพี่แต่พวกน้องๆพวกลูกใช้ไม่ได้ คอยแต่จะลุมข่มเหงพี่ ถ้ามาพบปะพูดจากันแล้วไม่เกรงใจ คอยดูนะ คราวนี้จะไม่ไว้หน้ากันเลย จะจับมาฆ่าผ่าหัวใจออกมาดูซะทีเดียว ดูซิว่า มันจะดำสักแค่ไหน ว่าแล้วก็ลูบไล้โลมไปตามเรื่อง นางละเวงวันลาก็จีบหมากจีบพลู ซ้ำก็ ทำตาชะมดชะไม้ พระอภัยมณีก็หลงซะแทบจะกลืนกิน ศรีสุวรรณกลับมาทัพ ก็มาปรึกษากับสามเจ้าพราหมณ์ เราจะทำอย่างไรกันดี ถ้าเราไปเฝ้าก็เห็นว่าจะต้องห้ามทัพแน่ ไอ้คันจะละไว้ พระพี่คงจะถูกพวกมันเล่นงานงอมไป ไอ้คันจะอยู่เฉยๆ พวกเราก็ดูจะกลายเป็นกุกบฏ ใครมีอุบายยังไงก็ช่วยกันคิดดูทีสิ สินสมุทรได้ฟังก็ทูลว่า ข้อนี้พระเจ้าอาไม่ต้องห่วงหรอก เราอย่าไปอ้างตัวเราสิ อ้างเอาพระอัยกาอัยกีจะดีกว่า บอกว่า มาด้วยการร้อนให้รีบไปกลับไป ถ้าไม่กลับไปที่เมือง ความผิดจะตกอยู่กับพระบิดา ดีจริงพ่อสินสมุทรเจ้านี่หัวคิดดีมาก ตัดแล้วก็ให้เสนาฝีปากเจรจาการทูต ถือสารใส่คานทอง แล้วศรีสุวรรณพร้อมด้วยไพร่พล กำชับ พราหมณ์ทั้งสามว่า ถ้าเกิดเรื่องอะไรกันก็ให้รีบออกไปช่วยทันที พอมาใกล้เมือง ชาวฝรั่งลังกาก็ให้ม้าใช้ไปห้ามไว้ แล้วก็ศรีสุวรรณว่า ชัดช้าไอ้พวกนี้ ก็บ้านเมืองเป็นของพระพี่กู มึงจะมาห้ามกูด้วยเรื่องอะไร รีบเปิดซะโดยเร็ว มิฉะนั้นจะมีโทษถึงตาย เปิดไม่ได้พระเจ้าค่ะ พวกข้าพเจ้าถือตามกฎหมาย ถ้าจะเข้าเฝ้า ก็เฝ้าได้แต่เจ้านาย พวกไพร่พลห้ามเฝ้า และก็ต้องวางอาวุธด้วยพระเจ้าค่ะ เอ็งว่าอย่างนั้นมันก็ถูก แต่หมายถึง ข้าบาทราชการ แต่กูเนี่ยเป็นพระอนุชาประเสริฐศักดิ์กษัตริย์ตามหาศาลเว้ย มันก็ย่อมที่จะต้อง ทรงรถคชยาน มีทหารหามแห่เข้าไปถึงภายใน จนใกล้จะถึงแล้วค่อยลดลง พวกมึงไม่รู้เรื่อง อย่ามัวช้าอยู่ไม่ได้ แต่พระอนุชาเป็นชาวต่างประเทศ ยังจะเข้ามาในเขตวังไม่ได้ มันจะต้องเข้าไปบอกข้างในซะก่อน ว่าแล้วเสนาฝรั่ง ก็รีบเข้าไปทูลให้นางละเวงทราบ นางละเวงวันลาพอใจ แต่ตอนนี้ใจคอไม่ค่อยดี จะอ้อนวอนกับพระอภัยมณีว่า เชิญพระพี่ขึ้นประทับที่พระพลาเถิด และก็จงแต่งองค์อย่างฝรั่งเป็นเจ้าลังกา ทั้งถือตราราหูคู่พระองค์ด้วย หากใครกระด้างกระเดื่องโอหัง ก็สังหารผลาญชีวิตเสีย บรรดานางห้ามนางแหน น้องไม่ห้ามหวง ตามอัธยาศัย พระอภัยมณีก็ยิ้มกริ่ม ตกลงน้องรัก ใครขืนขัดใจพี่จะตัดคอมันซะเลย ว่าแล้วพระอภัยมณีก็จัดแจงแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเจ้าลังกา เสด็จออกมายังที่ประทับพระพรา พอทอดพระเนตรลงไปแลเห็นศรีสุวรรณและสินสมุทรลูกรักอยู่ที่ท้องสนาม ก็จึง โบกธงเป็นสัญญาณให้เข้ามา ศรีสุวรรณเห็นว่าพี่แต่งองค์อย่างฝรั่ง ครั้นจะถวายบังคมก็ยังสงสัย แต่สินสมุทรแค้นใจนัก แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก เมินหน้าไปซะ พระอภัยมณีเห็นเช่นนั้นก็พิโรธ ช้าๆมายืนดูอยู่เฉยๆ ไม่ทำความเคารพอย่างนี้เจ้าคิดจะลบพุ่งเอาเมืองอย่างนั้นเหรอ ศรีสุวรรณพระทัยไม่ค่อยดี แต่อาศัยที่ฉลาดจึงทูลว่า ถ้าไม่ทรงโปรดก็คงจะตาย แต่ที่หม่อมฉันไม่ได้ถวายบังคมนั้น ก็เพราะ ได้เป็นทูต นำสารแผ่นดินขององค์เจ้ารัตนานคร มาให้พระองค์พระเจ้าค่ะ โปรดรับพระราชสารเถิด โดนเข้าไปเช่นนี้ พระอภัยมณีกลับได้คิด เอ๊ะเรานี่แย่เหลือเกิน ผิดพี่ผิดน้อง โธ่พระชนกชลนีสององค์ ถึงกับต้องมีสารมาหาเรา พระอภัยมณีก็เลยรีบ ลดลง ออกจากอาสน์ น้อมคำนับรับราชสาร ให้เสนาอ่าน มีข้อความว่า สารสมเด็จ ปิตุราชมาตุรงค์ สองพระองค์ทรงพบศพสมัย แสนคำนึงถึงโอรสยศไกร พระอภัยมณีศรีโสภา แต่พัดภาคจากเขตนิเวศสถาน ก็เนิ่นนานตั้งแต่คอยละห้อยหา ไม่เห็นหายฝ่ายเราเท่าชรา มีโลคาเยี่ยมเยือนทุกเดือนปี จะอาสันวันใดก็ไม่รู้ ไม่มีผู้บำรุงซึ่งกรุงศรี ถ้าศึกเหนือเสือเหนือใต้พวกไพรี มาย่ำยีเขตแคว้นจะแค้นเคือง พวกไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินสิ้นทั้งหลาย ทั้งหญิงชายทุกตม จนผอมเหลือง เสียดายองค์ทั้งสงสารแก่บ้านเมือง จึงแต่งเรื่อง ราชสารเป็นการร้อน ให้เสนีสี่นายมาพรายแพ่ง หวังให้แจ้งลูกรักในอักษร แม้สงสารมารดากบิดร จงรีบร้อน มาเร็ว ยังธานี จะรอใจไว้ท่ากว่าจะถึง หวังจะพึ่งบุญเจ้าช่วยเผาผี แม้ธุระพระอภัยสิ่งใดมี จงให้ศรีสุวรรณน้องอยู่ป้องกัน แม้มีมาคานี้เป็นที่สุด เป็นขาดบุตรธิดาจนอาสัน พอจบสาร กราบก้มบังคมคัน ศรีสุวรรณอัญชลีพระพี่ยา พระอภัยมณียังถูกมนรัก ให้เคลิบเคลิ้มหลงอยู่เป็นหนักหนา มองเห็นนางละเวงวัลลาเข้ามามัวเมาก็ไม่อยากจะจากไป จึงบอกกับศรีสุวรรณว่า น้องรักของพี่ อันราชสารครั้งนี้เร่งร้อนนัก ถ้าหากผัดผ่อน ทั้งพ่อและแม่ก็คงจะกลิ้วอยู่หนักหนา อันตัวพี่เวลานี้ก็ไม่สบายเลย อยากจะพักผ่อนพอให้หาย แต่มันก็คงจะหลายวัน เจ้ากับหลานไม่มีธุระปะปังอะไร ก็จงรีบไปที่กรุงรัตนา หากมีข้าศึกมาก็จงช่วยป้องกัน และก็ช่วยกราบทูล ไปด้วยว่าพี่ไม่สบาย ก็ยังชั่วเมื่อไหร่ก็จะไปกราบพระบาท น้องจะไปได้อย่างไร เพราะสารนั้นให้พี่พระพี่รีบไป และสั่งมาเป็นเด็ดขาดว่าถ้ามีอะไรก็ให้น้องอยู่ ถ้าขืนน้องไปเอง ดีไม่ดีอาจจะทรงกริ้ว พระอภัยมณีหมดทาง ที่จะเถียงก็เลยโอปีเพราะว่า เวลานี้พี่ไม่สบายเลย น้องก็ไปพักผ่อนซะก่อนแล้วก็ค่อยคิดกันว่าจะเอายังไง สำหรับทั้งสองฝ่ายก็ยังเป็นศัตรูกัน ถ้าผู้ใดไม่ฟังแล้วก็เราจะประหารซะ ว่าแล้วพระอภัยมณีก็เข้าวัง ศรีสุวรรณกับสินสมุทรก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงพากันกลับมาที่ค่าย กลับมาจากที่ประทับพระพาแล้ว พระอภัยมณีก็เข้าไปนั่งเคียงข้างกับลูกสาวเจ้าลังกา แจ้งเรื่องที่ไปห้ามทัพมา เห็นไหมน้องรัก ศรีสุวรรณและสินสมุทรไม่กล้าทำอะไรพี่บอกแล้ว ใครจะเชื่อ จะฆ่าฟันให้หมดถ้าไม่มีใครเชื่อ แต่พระบิดาสิจะให้พี่ไปหาที่กรุงรัตนา บอกพี่ว่าเจ็บป่วย แต่แท้ที่จริงแล้วหาป่วยไม่ หากแต่ว่าเป็นห่วง ดวงใจของพี่ต่างหาก ชาตินี้อย่างไรก็ไม่ขอห่าง วันเนี้ย จำได้เป็นน้องรัก ที่น้องสัญญากับพี่ไงล่ะ อย่าเมินหมาง อางขนางไปเลยพี่ไม่ยอมแน่ นางละเวง เจ้าตำราเสน่ห์ คมค้อนซ่อนหน้าแล้วทูลว่า พระพี่มีอุบายได้หลายอย่างนัก พระปิตุราชมาตุรงของพระพี่อันเป็นที่รักยิ่งดังดวงใจ พระพี่จะตัดขาดอย่างนั้นเหรอ แกล้งบอกป่วย เพื่อหวัง จะค้างที่ลังกา แล้วก็จะปล่อยให้วัง กลายเป็นรังกาไป พระไปถึง อาณาจักรของพระองค์ จะขาดหรือเพคะซึ่งเสน่หา ไปถึงก็ลืมวันลาซะแล้ว น้องคงจะหน้าดำ หน้าครามหรอกเพคะ อันหนึ่งเล่า พระน้อง ไม่กลับด้วย ที่ไหนจะหมดสิ้นเสี้ยนหนาม เรื่องนี้จะยุ่ง น้องก็ไม่ทราบว่า เสด็จพี่จะคิดเห็นเป็นประการใด โถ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 แม่วันลา แม่ละเวงวันลาดวงสมร ถ้าหากว่ากองทัพของน้อง บังอาจยิ่งนัก รีบเสด็จมา เห็นประตูปิด เรียกธิดา ให้เข้ามาเอาเทียนมาส่อง พอโผล่เข้าไปเห็นพระอภัยมณี เอาเชือกพันกับพระสอ ก็เข้าไปยึดข้อมือ ชิงม้ามาได้ พระอภัยมณีก็แกล้งสะบัด ทำขัดใจ นางละเวงก็กราบไหว้พานร้องไห้ อย่ากิ้วโกรธไปเลยทูลกระหม่อม น้องจะยอมสารพัดไม่ขัดขวางต่อไปแล้ว พอพระอภัยมณีได้ฟังนางทูลอ่อนหวานเช่นนั้นก็สงสารนาง ค่อยๆช้อนคางและก็เข้าเคียงข้าง ประคอง เชยชมพางก็ว่า นี่เพราะรักหนักหนา หาไม่แล้ว ถ้าไม่เห็นใจพี่ พี่ก็คงจะผูกคอตายแน่ๆนี่ยังจะมาปัดป้อง ช่วยพี่อีกหรือ เห็นพระอภัยมณีมือซุกซนมากมายขนาดนั้น ซ้ำไม่มีทีท่าว่าจะทุกข์ร้อนอะไรหนักหนา พระพักตร์สวนเลื่น ก็นางละเวงวันลาก็มาคิดอีกทีเห็นว่าคราวนี้ จะเสียท่าพระอภัยมณีเจ้าชู้เอกซะแล้ว จึง หันไปเรียกยุพาปกาเอ้าหายเงียบไปเลย นางละเวงวันลาจึงทูลว่าเจ้ากระบวนนัก อย่าเฝ้ากวนไปหน่อยเลย อยากจะรู้นักว่าเป็นความคิดของพ่อหรือลูกกันแน่ ที่มาแกล้งผูกคอให้เขามาทำเช่นนี้ น่าขันนัก แกล้งอย่างนี้ แล้วก็ไม่ยอมละ พระอภัยมณีก็ยิ้มพลางประคองน้องใกล้เข้ามาอีก อนิจจาเอ๋ย ไม่เห็นหรือว่าพี่รักน้องสักเพียงไหน จะผูกคอตายจริงๆก็จะหาว่าแกล้งทำ มาหาว่ากระทบหลอกซะหน่อย ประเดี๋ยวก็ผูกซะอีกหรอก ผูกที่ไปคะน้องอยากดู คราวนี้อย่าห้ามนะ ถ้าตายเป็นผีแล้วจะเข้ามาสิง ผู้ชายคนไหนได้แอบอิงไปจะหักคอซะ แล้วก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง ทำเป็นหาผ้าแพรแก้ขวย เอ๊ะใครเอาของเขาไปไหนนะ เจ้ามารยานัก นางละเวงส่งพระสวนแล้วก็หยิกหมับเขาให้ พระอภัยมณีเห็นว่า จะเอาตัวไม่รอดแน่จึงใช้วิธีจู่โจม แนบเคล้น พุ่มปทุมมา นางละเวงก็คอนว่า จะผูกคอตายก็ไม่ผูกขืนจุกจิกจะหนีไปซะ จะหนีไปไหนละน้องรัก พี่ไม่ได้กอดก็คงจะตายซะเป็นแน่ พอได้กอดเข้าหัวใจมันชุ่มชื่นอย่างไรไม่รู้บอกไม่ถูก พลางโอบอุ้มจุมพิษสนิทถนอม งามละม่อมละมุนจิตพิสมัย ร่วมพิรมสมสองทำนองใน แผ่นดินไหวจนกระทั่งหลังอนนท์ ในนาที ตีคลื่น เสียงคลื่นครึก ลั่นพิลึกโลกาโกลาหล หีบดนตรีปี่พาทย์ระนาดกล ไม่มีคนไขดังเสียงวังเวง อัศจรรย์ลั่นดังระฆังคอง เสียงกึกก้อง เก่งกลาง งงงางเงง ปืนประจำกำปั่นก็ลั่นเอง เสียงครื้นเคงคึกคืน คึกโครมพโยมบน สุนีบาท ฟาดเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงเปลือง กระดอนเดือง ดินฟ้าเป็นหาฝน ทุกทานถ้ำ น้ำพุทะลุล้น ท่วมถนน แนวฝั่งเกาะลังกา สองสนิทชิดชมอารมณ์ชื่น ระเริงรื่น เริ่มแรกแปลกภาษา พระลืมองค์พงพันธ์สวรรยา นางลืมวังลังกาไม่อาลัย พระหลงชื่นชื่นกลิ่นดินถนัน นางหลงชั้นเชิงชิดพิสมัย แต่คึงเคล้าเย้ายวนรันจวนใจ จนระงับหลับไปในสายยา